สวัสดีนะคะวันนี้พามาชมบรรยากาศร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้เราก็เตรียม คัดต้นพันธุ์นะคะ คัดต้นพันธุ์เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะจะส่งขึ้นรถหกล้อในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รถจะไปส่งต้นไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปที่ดอยสะเก็ด ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ระหว่างเส้นทาง สุราษฎร์ไปเชียงใหม่นะคะ อยู่เส้นทางสุราษฎร์เชียงใหม่ ลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อต้นพันธุ์ได้นะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนเราส่งไปกับรถหกล้อนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไซส์เข่งเล็กเข่งใหญ่นะคะ เข่งกลางเข่งรองเข่งจัมโบ้เรามีทั้งหมดบริการจะส่งทั้งหมดนะคะ พรุ่งนี้รถวิ่งไปเส้นทางสุราษฎร์จนถึงเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะคะ ลูกค้าสนใจก็ดูคลิปแล้วก็แจ้งทางไลน์ได้เลย เรามีหลายสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ต้นไม้ที่เราเตรียมคัดไว้ ไว้ขึ้นรถให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราคัดมาเรียบร้อยนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ใช่ทั้งหมดเลย ลูกค้าบอกว่ายังไม่ปลูกนะคะ ทุเรียนเอาไป เอาไปเก็บไว้ก่อน เอาไปเลี้ยงไว้ก่อน รอปลูกประมาณหน้าฝนนะคะ ประมาณต้นปีหน้านะคะ อ่า ให้คัดต้นพันธุ์ที่มันไม่มีรากขด ต้นพันธุ์ที่ อ่ากะว่าพอถึงระยะเวลาการปลูกแล้วรากมันจะพอดีนะคะ เราก็คัดให้ตามที่ลูกค้าสั่งมานะคะ คัดต้นพันธุ์ให้ลูกค้าเป็นต้นพันธุ์ที่ อ่า เราเปลี่ยนเข่งรากเริ่มจะเดินนะคะ รากเริ่มจะเดินนะคะ นี่เราก็คัดให้ลูกค้า ตามที่ลูกค้าสั่งเลย ไม่เอารากขด ไม่เอาที่เปลี่ยนนานนะคะ ระบบรากจะมีปัญหากว่าจะปลูกก็รออยู่ประมาณสักเกือบหนึ่ง ประมาณสักสามสี่ห้าหกเดือนนะคะ แล้วก็คัดไม้ให้ลูกค้าดีนะคะ ไม้เลี้ยงเดชนะคะ ไม้เลี้ยงเดชอย่างดีเลย ของลูกค้านะคะ ส่งไปสองร้อยห้าสิบเข่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ หมอนทอง เข่งเบอร์หก ให้ดูเข่งเบอร์หกนะคะ หมอนทองเข่งเบอร์หกทั้งหมดเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเบอร์หก แล้วก็จะมีเป็น เดี๋ยวพาไปดูมังคุด มังคุดด้วยนะคะ มังคุดเข่งเบอร์สี่นะคะ เข่งเบอร์ใหญ่ พาไปดู แล้วก็จะมีเป็น อ่า ทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปมันไม่มี พาไปชมนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่เราคัดนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลนะคะ บนรถก็มูซันคิงมาเลนะคะ เราคัดออกมาพรุ่งนี้ลูกค้ามารับ อันนี้นะ คะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะอ่าชุดนี้เข่งละห้าร้อยบาทนะคะเข่งละห้าร้อยบาท ลูกค้าท่านไหนสนใจระหว่างทางที่รถวิ่งไปนะคะสุราษฎร์เชียงใหม่สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นมังคุดนะคะเป็นมังคุด มังคุดที่ติดตกแล้วด้วยนะคะมังคุดเข่งเบอร์สี่ เข่งเบอร์สี่สวยนะคะมังคุดของเราเข่งเบอร์สี่ มังคุดที่เราเลี้ยงเข่งใหญ่ก็จะเป็นเข่งเบอร์สี่นะคะ ไม่ใช่เข่งเบอร์ศูนย์เหมือนกับทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนที่เราคัดออกมาเรียบร้อยใส่เข่งเรียบร้อยนะคะรอที่จะขึ้นรถในวันพรุ่งนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ อ่าระหว่างเส้นทางสุราษฎร์จนถึง ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะคะลูกค้าที่สั่งซื้อเที่ยววันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าจะไม่ต้องเสียค่าส่งเลยนะคะเที่ยววันพรุ่งนี้ไม่เสียค่าส่งสักบาท ลูกค้าจะได้ส่งฟรีด้วยระหว่างเส้นทางนี้นะคะ อ่าพรุ่งนี้เราขึ้นรถกลางวันนะคะตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นรถออกตอนเย็นนะคะออกประมาณสักห้าโมงเย็นนะคะกว่าจะขึ้นเสร็จกว่าจะจัดเสร็จนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเข่งเบอร์หกตัวนี้ที่เราคัดออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเข่งเบอร์ เบอร์หก อ่า มูซันคิงหรือว่าเป็นหมอนทองเข่งเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สองจนถึงเบอร์ศูนย์นะคะเราก็มีหลายสายพันธุ์เลยสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเรามีหลายชุดนะคะต้นไม้ที่จะส่งในวันอ่าในวันพรุ่งนี้ลูกค้าที่ต้องการนะคะฟรีส่งเลยนะคะไปเส้นทางเดียวกันลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งเลยร้านเกษตรยุคใหม่นะคะอยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีลูกค้าสามารถเดินทางมาคัดต้นไม้เองหน้าร้านได้เลยทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์แวะมาได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่ตรงนี้นะคะเกษตรยุคใหม่มีป้ายหน้าร้านป้ายใหญ่ป้ายเล็กนะคะ สนใจก็แวะมาคัดหน้าร้านได้ตลอดนะคะเราบริการอ่าลูกค้าทุกวันเลยนะคะสนใจไซส์ไหนชุดไหนหรือว่าลูกค้าที่ต้องการจะส่งพรุ่งนี้ฟรีค่าส่งนะคะในเส้นทางที่เราไปที่แจ้งไปนะคะลูกค้าสามารถอ่าโทรเข้ามาสั่งซื้อหรือ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อต้นไม้ได้เลยนะคะ